เรื่องอาหารการกิน ในฐานะคนไทยด้วยแหละ ก่อนหน้าที่ครูจะมาเรียนต่อแล้วก็อยู่ต่อที่เยอรมนีมาจนถึง 14 ปี คือเป็นคนไม่เข้าครัวเลย แต่ 14 ปีผ่านไปมอบมงกุฎให้ครูด้วยค่ะ รู้สึกค้นพบพรสวรรค์ละ เรื่องของสภาพอากาศ ถ้ามันหนาวแล้วเป็นหิมะตกมันจะสวย รู้สึกหนาวแต่มองออกไปแล้วมันยังเจริญหูเจริญตาเจริญใจ ให้หิมะละลายเฉอะแฉะท้องถนนเวลาที่หิมะเริ่มละลายโหแบบครักคุณเคยได้ยินคำว่า deep talk มันจะมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือถ้าคนที่ไม่ได้สนิทการคุยมันก็จะผิวเผิน แต่พอเป็นเพื่อนสนิทมันจริงจัง คุยเป็นคุย แสดงความคิดเห็นเป็นแสดงความคิดเห็น การติดต่อกับหน่วยงานราชการหรือแม้แต่หน่วยงานภาคเอกชนบางหน่วยงานที่ล่าช้ามาก ลืมไปเลยนะคะคำว่าลูกค้าคือพระเจ้า มันทำให้มันไม่เคลียร์เราก็ move ไปทำอย่างอื่นไม่ได้ แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราบ้างเหมือนกัน เรื่องของภาษาเยอรมัน ถึงแม้ว่าครูจะเป็นครูสอนภาษาเยอรมัน เรารู้สึกว่าเราโอเคละเรา cover ชีวิตเราด้วยภาษาเยอรมันได้ มันจะต้องมีอยู่เนืองๆ <laughs> ที่จะมีเหตุการณ์เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยพอเมื่อล่าสุดครูได้มีไปคุย เราจะมีโปรเจกต์ renovate บ้านแล้วเราก็จะคุยกันว่ามันต้องแบบอะไรยังไง มันมีศัพท์เยอะมากเลยคุณศัพท์ช่างอะที่เรารู้ในระดับหนึ่ง แต่พอไปคุยจริง ๆ แวบฉาบยกพื้นอะไรแบบเนี้ย oh my god